ครับ ท่านสมาชิกเพื่อน ช่องทางช่องที่เข้ามาชมนะครับพี่น้อง หวยเวียดนาม ฮานอย ออกผลเวลา 18 นาฬิกานะครับ ที่เข้ามารับชมก็ตามนี้นะครับเวียดนามฮานอย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเวียดนามฮานอย มีให้ชมทุกวัน นะครับ บนถนนเส้นทาง นะครับ